สวัสดีนะครับผมก็อยู่กับช่องแดนคุงนะครับผมก็พบกันในเกม Cookie Run Kingdom นะครับผม Dom มาจากไหน Kingdom ครับผม ก็นะครับ ตามที่คลิปปกคลิปนะครับผม แบ็คโพก็เคยได้เก็บเศษจนครบ แล้วแม่ง มาอีกคนดูมันยังมา แสงจันทร์มันมาแล้วครับคนดูคือเศษครบยี่สิบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แบบคนดูอาจจะอึ้งแบบเวอร์แบบตึงกันไปเปล่าวะทำไมไม่ได้ตัวใช่ พูดจริงคนดูทำไมมันมันไม่ได้ตัววะ มาคนดูผมให้ดูว่าผมได้ยังไง ผมสุ่มไปประมาณร้อยแปดสิบแปดครั้งเองไม่ได้เลย อีกห้าวันสิบแปดชั่วโมงก็จะหมดละผมได้จากนี้ครับ นี่ นี่ครับ ผมได้แลกเศษแบ็คโพมาจาก เกลเลอรี่หอยห้าสีนะครับ ก็เลยได้แบ็คโพนะครับผม ที่จริงมีสิบแปดเศษ แล้วก็ไปแลกในกิลอีกหนึ่งหนึ่งอัน แล้วก็ไปแลกแลกตัวนี้อีกหนึ่งอัน แล้วก็มาทำคลิป อืม เวลาประมาณห้าโมงสิบสองอะ มาครับคนดู เราก็จะมาโชว์ตึงให้คนดูดูนะครับนี่นะครับ กดไปเลยแล้วกันนะครับผมไป ในความฝันฉันเต้นรำกับดวงดาว วูฟน่า เอฟเฟกต์อลังการเวอร์ อืมหลับไหลกับหลับไหลกับดวงดาว เมินตาขึ้นมาแล้ว ปล่อยพลังขึ้นเต่า พลังขึ้นเต่าดาว ปุ้ม ได้ร้อยครับผมได้แสงจันทร์เป็นที่เรียบร้อย กว่าจะได้นะครับ โคตรหดหู่กว่าจะได้ตัวแสงจันทร์ ก็มีภารกิจให้ทำเยอะ มาครับคุณดู เราก็จะมาอัพแสงจันทร์ก่อนนะครับ ไหนแสงจันทร์ลูก นี่ ขออนุญาตอัพเป็นเวลสี่สามสิบก่อน นี่นะครับคนดูเวลสามสิบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อัพไปเลย เราจะไปใส่ที่วิหารกันนะครับ ไปคนดู เก็บเศษได้แล้วโคตรดวงดีอะ ไม่ดวงดีหรอกดวงแย่ดิ คนอื่นเขาได้สุ่มตัวได้กันหมด ผมนี่เก็บเศษได้คนดูก็คิดดูเอ้าทางเกมมันเล่นกับผมขนาดไหนเล่นลิ้นอะ พลังสามหมื่นสี่หมื่นสามพลังสามหมื่นเก้าทำไมพลังมันน้อยจังวะ ถึงเวลสี่สิบเจ็ดเองครับคนดู เพราะว่าไม่มีของใส่ให้มันละ ฮะ แสนหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันแล้วเหรอ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ เอ๊ะ เมื่อกี้ สี่หมื่นกว่า ตอนนี้แสนสอง ผมว่าแปลกแล้วคนดู ตัวแม่งมันจะตึงเกินไปไหมเนี่ย ต่อท็อปปิ้งใส่ละหาท็อปปิ้งอยู่ มาครับผมจะมาทำท็อปปิ้งกัน เอาท็อปปิ้งซอเบใส่ให้ดีปะท็อปปิ้งซอเบโคตรดี เราไปหาด่านที่มี ท็อปปิ้งแล้วกัน เป็นด่านปกติ ขอเป็นด่าน เออ ด่านสิบหกเลย อ่าที่เป็นเป็น cool time cool time นี่เอา cool time นี่เหรอเอา cool time นี่ก็ได้เหรอ สักประมาณ อืม สิบห้าตาเอา สิบเก้าเลยก็ได้สิบเก้าเลย มันจะได้ไหมอ่ะ ได้ประมาณสองอันนะครับคนดู มาครับ แล้วก็จะมาทำการ อัพ ท็อปปิ้งกัน เพื่อให้แสงจันทร์เรามัน number one number god คือแสงจันทร์ยังอันนี้สี่เจ็ดอยู่เลย เดี๋ยวรอให้มันตันก่อน เดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีนะครับคนดู รอให้มันตันนะ ขอใช้ท็อปปิ้งก่อนแล้วกัน เราจะหาท็อปปิ้งที่มันแบบดีมากกับแสงจันทร์ นี่ว่าจะไม่ได้ละ มาเราขอลดความเสียหายครับ อัตราคีสวยอยู่ แต่ขออัพอันนี้ก่อน อันนี้อัพเองดีกว่า ลดความเสียหาย หนึ่งจุดแปด ไม่เอาครับคุณดูผมย่อยอันเนี้ย ดูเคียวลดความเสียหายปะ พลังโจมตีโอ้โหโคตรสวยอะ แต่ถ้าอีกอันนึงเป็นลดความเสียหายนะบอกเลย โคตร work อะ ยังไงดีคนดูนี่นะครับผมก็ได้แสงจันทร์ คือเราจะทำไงดี นี่ไงใส่ใส่ท็อปปิ้งให้มันเลยแล้วกัน นี่ท็อปปิ้งไม่ค่อยโหดมากเท่าไหร่แต่ก็ใส่ไป ใส่พอเล่นได้พอ อีบัฟดู ลดความเสียหายโคตรน้อยอ่ะ ผมจะอยากลองเอามาเล่นดูคนดูนะท็อปปิ้งไม่ดีเลยแสงจันทร์ผม โดนโดนตบเป็นที่เรียบร้อยครับผมจะมาทดลองทีมที่ไม่ ไม่เก่งมาก ทีมนี้แล้วกัน เราจะลองเอาแสงจันทร์มาดู ใช่ แสงจันทร์คู่กับแวมไพร์เป็น เป็นไง แสงจันทร์คู่แวมไพร์คิดดูดิ มันจะแบบ perfect ปะ นี่ลองแบบนี้ดีสุดละ ตัวนี้ต้อง นี่ ไป มันไม่ได้ว่ะ ต้องเอาซอเบออก นี่ เออ หานี่ ไปคนดู ขอกินน้ำแป๊บนึง อืม หวานเจี๊ยบ skill ปั๊ม ผมหากัด ตูม แสงจันทร์โคตรแรงอ่ะ ว่าแล้วทำไมเขาชอบเล่นกันเนาะ โหแสงจันทร์ damage หนึ่งล้านเลย ว่าละโคตรดีใจที่ได้แสงจันทร์ perfect shot บางคนก็มีแสงจันทร์สิบดาวคนดูก็คิดดูดิมันสิบดาวมันขึ้นมันมันขึ้นได้ไงวะ สิบดาวเลยนะเว้ยแสงจันทร์ ถ้าถามเวอร์เวอร์ไหมมันก็ เกินไปครับจาน ประมาณนั้น เดี๋ยวผมลองจัดทีมดูทีมที่ผมเห็นเขาเล่นนะ เดี๋ยววะ ไอ้ไอ แล้วก็นี่ประมาณนี้คนดู ทีมนี่แหละนี่เขาเล่นอะ ตีทีมนี้เลยหรือเปล่าตีเลยแล้วกันนะเออ ตีเลยแล้วกัน แสงจันทร์ยังไม่สุดครับถ้าแสงจันทร์สุดมันจะมันจะ perfect ชิบขนาดไหน perfect ขนาดไหนโอ้ยโอ้ย perfect โอ้โหตายหากันหมดเลยทีมมันนะ หรือว่าทีมกูวะเนี่ยอย่าเพิ่งตาย ดัน ต่อย หิวมาหิวก่อนซอเบ skill ต่อไป ต่อไป โอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งตายใจเย็นใจเย็นโอ้โหครับตายเป็นที่เรียบร้อยครับแสงจันทร์เลือดเต็มหลอดเหมือนเคย ขนาด skill แค่ สี่สิบสามเองนะครับ แต่ซอเบก็แรงกว่าว่ะ ซอเบก็แรงจริง อันนี้ขนาดแสงจันทร์ไม่ตันนะ ถ้าตันจะขนาดไหน โอ้โหทีมนี้ ทีมมัน perfect กว่าผมอีก เจริญเจริญ นี่แต่ผมอยากลองทีมนี้อยากเล่นทีมนี้หลบทุก skill อาทีมมันก็แวมไพร์เหมือนกันว่ะ วัดเหวี่ยงกันได้นะเนี่ย วัดเหวี่ยงกันได้ โอ้โอ้โอ้ แสงจันทร์กูจะเพ่นแล้วเนี่ย อย่าเพิ่งตายแสง พัก ต่อย ป้มกัดตุ่ม เป็นไงล่ะครับ คนดูก็รู้ยังแสงจันทร์โหดขนาดไหน ไม่ คนดูน่าจะบอกว่าแสงจันทร์ไม่โหดอยู่แล้ว เฮ้ยทีมนี้ perfect คนดู ทีมที่ผมเล่นน่ะ เริ่มสองตัว จริงๆจะเอาแบ็คโฮมาแทนแทนก็ได้นะ แต่ผมว่าแบบนี้ดีกว่า ไม่รู้เพราะอะไร โหดดี อืมอะไร คนดูคิดว่าไงอ่ะ การที่ผมได้แสงจันทร์ครั้งแรกก็คือผมโคตรดีใจ คือแม่งตัวที่กู คือไม่ใช่อะไรหรอก กูอยากได้ตัวแม่งนานละ โหยหาแสงจันทร์ก็ไม่ได้สักที เรียบร้อยครับ โอ้ย จุกๆเลย ตายนะ ซอเบตายปะเอาซอเบตายหน่อย กัด เรียบร้อย อย่าพึ่ง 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 กัด ตูม เรียบร้อย หายแวบไปกับตา ไวเบอรี่ผมโดน โดนอะไรวะ โดนซอเบ skill รัวๆเลย แต่ทีมมันแสงจันทร์ ทำไมทีมมันแสงจันทร์ damage น้อยกว่าผมวะ ว่าอะไรอ่ะ ก็บอกอยู่ว่าทีมพี่แม่ง number one number god ขนาดแสงจันทร์ยังไม่ตันนะ ดูดิ ท็อปปิ้งก็กากกากแสงจันทร์ผมอะ ท็อปปิ้งไม่ได้เก่งเลยท็อปปิ้งอะ ถ้าท็อปปิ้งโหดกว่าโหดกว่านี้นะ บอกเลย พวกคุณไม่ได้เกิดหรอก รถผมคุมกำเนิดไว้หมดอะ แต่อีกสองทีมแล้วกัน มาจะมาทดลองทีมอื่นด้วย ทีมนี้ผมก็เห็นคนเล่นเยอะเหมือนกันนะ นี่คนดูทีมนี้ รับมือกับค่าตอบแทนสำหรับการอะไรวะ ดัน แสงจันทร์ skill ปูม ฉีดเลเซอร์ทอร์นาโดโซกัส ปูม โคตรแรงอ่ะ ตายเปล่า ตายไหม แสงจันทร์อีก แสงจันทร์เข้าไปอีก โอ้โห damage ร้อยล้าน ปล่อยคลื่นรังสีมหัตภาพ ปล่อยทีเดียวทีมเขาหาย ทีมนี้จัดเลย ไม่ต้องสน แต่แต่ถ้าผมแพ้ทีมนี้ก็ไม่แปลก แต่ถ้าผมเอาซอเบมาผมว่าผมไหว น่าจะเอาซอเบมาดีสุดละ แต่อยากเล่นบูพายก็งั้นก็นี้แหละ Cool time เราน้อยกว่าแสงจันทร์เขาโคตรดีเลยคนดู แสงจันทร์เรา cool time cool time cool time น้อยกว่าแสงจันทร์เขา เยอะอยู่ แต่เราก็ได้เปรียบดูทีมเขาดิตายหาตายโหงหมดเลย เรียกว่าเยอะกว่าด้วย แสงจันทร์เขา cool time แบบเยอะกว่าเราแสงจันทร์แสงจันทร์เขา skill ก่อนและแสงจันทร์เราหลบพอดีด้วยและแสงจันทร์มันก็โดนเต็มๆแต่เราไม่โดนมันก็เลยแพ้เว้ยคนดู ก็เป็นข้อก็เป็นสาเหตุดีอย่างหนึ่ง ดันแสงจันทร์ skill heal บูพลาย โดน skill บูพลายไม่เป็นไร heal เลือดแสงจันทร์ skill ไป ปุ้ม บูพลาย skill บูพลายไม่ได้เอาบูพลายชนะ ไม่ตายครับคุณดู แสงจันทร์ไปปุ้ม ไม่เป็นไรจุกๆอยู่เฮ้ยคนดูมีแสงจันทร์แล้วทีมแม่งเถื่อนจริงเว้ย ขอบคุณมาก จี เอ็ม อย่างน้อยอย่างน้อยมึงก็ให้เศษกู เหมือนแบ็คโพเลยเหมือนเป๊ะ เก็บเศษแบ็คโพเหมือนกูเก็บเหมือนตอนนั้นอะแม่งเป๊ะเลย ไหนทดลองทีมสุดท้ายหน่อยแล้วกันนะครับทีมป้องกันผมทีมประมาณนี้นะครับพอดียังไม่มีแสงจันทร์ เดี๋ยวอัพแสงจันทร์อยู่ ใจเย็นนะ ทีมสุดท้ายทีมนี้นะครับเราจะมาโชว์ทีมที่แบบ แสงจันทร์ตัวเดียวพอนะครับทีมแบบนี้ โอ้คนดูแหลกกว่า รอแป๊บนึงนะครับ นี่ท็อปปี้ก็มีประมาณนี้ ทีมสุดท้ายนะครับ พลังทีมเขาเยอะกว่าผมประมาณ เกือบสองสองแสนกว่าแม้ก็แสนเก้าแสนแปดนี่แหละ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะแสงจันทร์พี่แรงโอ้มแสงจันทร์แทบแทบจะเป็นอมตะผมบอกเลย มีทุกอย่างอะฮิวสองตัว สามตัวด้วยนะฮิว ฮิวอีกดูดิ มีฟิลองเซียด้วยนะ ตีไม่เข้าอ่ะ ป้อมหายโอ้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 เห็นไหมเห็นไหมที่จริงที่จริงทีมผมแสงจันทร์จะตายหมดแล้ว ที่จริงทีมแสงจันทร์ไอ้พวกแสงจันทร์เนี่ยจะตายแล้วเว้ยแต่ ฮิวสามครับผม โอเคครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมถ้าผมปั้นแสงจันทร์ตันก็อย่าลืม มาเข้ามาดูกันด้วยนะครับผมจะได้ทำคลิปนะครับผมถ้าแสงจันทร์ผมอัพตันทุกอย่างนะครับผมก็คลิปนี้จบเพียงเท่านี้อย่าลืมไลค์ตามแชร์เฮ้ยไม่ต้องแชร์ไลค์ตามพอครับผมบาย